สำหรับมหาปฏิปทานาสูตรที่จะแนะนำต่อไปนี้ก็มีชื่อว่าโพชฌชงเจ็ดแต่ว่าเป็นโพชฌชงเขามหาปฏิปทานาสูตรนี่ผมก็จะขอนำมาพระบาลีมากล่าวไว้แต่เพียงพอไปนิทัศนะ แล้วก็ถ้าบางตอนใดๆตินว่าคำที่บายซ้ำๆกันมากผมก็ยังอดไว้จะเอาแต่เนื้อแท้ของพวกของพ่อชงจิตมาแนะนำบรรดาท่านทั้งหลายสำหรับพระบาลีเนื้อในพ่อชงจิตมีว่าอย่างนี้สำหรับพ่อชงนี้เป็นพ่อชงในมาหาคติปรานสูตร ความมีอยู่ว่าปุณะจับรังพิกเวพิกขุธรรมเมสุธรรมานุปัสสีวิหารติเป็นต้นผมจะว่าเพียงเท่านี้ภาษาบาลีก็ขอนำเอาเนื้อความซึ่งเป็นภาษาไทยมากล่าวต่อไปว่าดูก่อนพิสุทั้งหลายข้ออื่นยังไม่อยู่อีก <c oughs> พิสุย่อมพิจรารณาเห็นธรรมในธรรมคือโพชฌงโพชฌงนี้ความจริงท่านแปลว่าองค์แห่งปัญญาเป็นเครื่องตัดสรุมีอยู่เจ็ดอย่างเมื่อดูก่อนพิสุทั้งหลายย่อมก็อย่างไรพิสุย่อมพิจรารณาเห็นธรรมในธรรมคือโพชฌงเจ็ด มัดูก่อนพิสูจน์ทั้งหลายพิสูจน์ในธรรมวินัยนี้ข้อหนึ่งเมื่อสติสัมโพชชงคือองค์แห่งปัญญาเป็นเครื่องตัดสรูคือสติมีอยู่ณภายในจิตก็ย่อมรู้ชัดว่าสติสัมโพชชงมีอยู่พระภายในจิตของเราหรือว่าเมื่อสติสัมโพชชงไม่มีณภายในจิต ก็ย่อมรู้ชัดว่าสติสัมโพชฌงค์ไม่มีในจิตของเราเอันหนึ่งความที่สติสัมโพชฌงค์อันยังไม่เกิดขึ้นย่อมเกิดขึ้นด้วยปริการใด,ดย่อมรู้ชัดด้วยประการนั้นด้วยอันหนึ่งความเจริญขึ้นความบริบูรณ์ของสติสัมโพชฌงค์ที่เกิดขึ้นแล้วย่อมเกิดขึ้นด้วยปริการใด,ดย่อมรู้ชัดด้วยประการนั้นด้วย นี่สำหรับบาลีต้นพจนะจะกล่าวไว้แต่เป็นเพียงเท่านี้ต้งนี้ก็เรู้ว่าถ้าจะกล่าวไปยืดยาวเพราะมีเจ็ดข้อก็มีในความซ้ำกันต่อไปในตอนท้ายท่านว่าอะไรบ้างเป็นว่าพิสุย่อมพิจารณาเห็นธรรมเป็นภายในบ้างย่อมพิจารณาเห็นธรรมเป็นภายนอกบ้าง ย่อมพิจารณาเห็นธรรมทั้งเป็นภายในและภายนอกบางย่อมพิจารณาเห็นธรรมคือความเกิดขึ้นในธรรมบ้างย่อมพิจารณาเห็นธรรมดาคือความเสื่อมไปภายในธรรมบ้างย่อมพิจารณาเห็นธรรมดาคือความเกิดขึ้นด้ยความเสื่อมไปในธรรมบ้างก็หรือสติว่าธรรมมีอยู่ <ple ans> เข้าไปตั้งอยู่เฉพาะหน้าแก่เธอ เพียงแต่สักว่าเป็นที่รู้เพียงแต่สักว่าเป็นที่อาศัยเพียงแต่สักว่าเป็นที่ระลึกเธอย่อมไม่ไม่เธอย่อมไม่ติดจ,จูด,ด้วยย่อมไม่ยึดถืออะไรอะไรในโลกด้วยดูก่อนพิสุทธิ์นัหลายพิสุทธิ์ย่อมพิจารณาหินธรรมในธรรมคือโพชฌงเจ็ดอย่างนี้ นี่เป็นอันว่าผมขอนำพระบาลีที่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงตรัสซึ่งมีเนื้อความเจ็ดข้อเหมือนกันมีข้อความกาอธิบายเหมือนกันแต่เ,เรื่องของสติมาพูดแต่เพียงอย่างเดียวนี่สำหรับโพฌงชงตอนนี้เป็นเรื่องการที่เราจะพึงปฏิบัติให้เข้าถึง การปฏิบัติเข้าถึงจริงๆนี่เขาไม่ได้ใช้การแกะตัวหนังสือเป็นสำคัญการแกะตัวหนังสือเป็นปกตินั่นเขาเรียกว่าสัญญาเพราะว่าตอนตั้งแต่ธรรมานุธรรมาธรรม,รรมสติปัฏฐานเลยนิวรณ์มาแล้วตอนนี้เป็นวิปัสสนาญาณทั้งหมดตอนนี้เป็นตอนที่ใช้ปัญญา ไม่ใช่ใช่แต่ความจำอย่างเดียวคือจำได้ด้วยแล้วก็คิดตามด้วยพิจารณาไปด้วยทรงอารมณ์ด้วยมีทั้งมีทั้งสมถะวิปัสสนาล้วนหมายความว่าสมถะคืออารมณ์ที่ทรงอยู่เมื่อแท้จริงๆเป็นธรรมดา สำหรับโพชงองค์เป็นเครื่องตัดสรู้มีเจ็ดอย่างที่กล่าวว่าหนึ่งสติความระลึกได้ <c oughs> ตอนนี้สติเรานึกอะไรต้องหันไปดูตัวนึกที่พระพุทธเจ้าบอกให้เรานึกบอกให้เราคิดเนี่ยเรานึกเราคิดอะไรกันแน่ก็ต้องถอยหลังนึกคิดลงไปว่าตั้งแต่โนโนจับอนาปานุสติกมาถฐายเข้ามา ว่ากายานุปัสนามาหาปฏิปทานมีอะไรบ้างหนึ่งอนาปานุสติกำหนดรู้ลมให้ใจเข้าหายใจออกเพื่อเป็นการฝึกอารมณ์ของเราให้ทรงตัวนี่อย่าทิ้งไม่ได้สองสัมปชัญญะตัวการสัมปชัญญะตัวรู้ตัวว่าเวลานี้เราทำอะไรอยู่รหรือว่าเราทำแล้วเราคิดแล้วเราพูดแล้ว <c oughs> สามิยาบทการเคลื่อนไหวทางกายเวลานี้เราเดินไปข้างหน้าหรือว่าเดินไปข้างหลังเราทำอะไรอยู่แล้วก็ต่อมาสตินึกได้ไว้เสมอว่าคือในปฏิกูระบบการสามิบสองเต็มไปด้วยความสุขปรกในธทาตทุบับคือธาตุสี่เต็มไปด้วยความสุขปรก ในนาวสีเต็ม่ได้วรซากศพคือร่างกายของเราเหมือนกับซรากศพมีแต่ความสกปรกเป็นของไม่น่ารักร่างกายของเราร่างกายเขาคนอืน่นนั่นก็มาด้านเวทนาในสุขเวทนาคนดีในทุกขเวทนาคนดีในไม่สุขไม่ทุกขเวทนาคนดี เป็นชื่อว่าเวทนาทั้งหมดในเมื่อเรามีร่างกายเวทนาประเภทนี้มันก็ครอบงำจิตใจเรา <c oughs> แล้วก็มาในด้านจิตตานุปัสสนาว่าจิตมีราคะหรือว่าจิตไม่มีราคะจิตมีโทสะหรือว่าจิตไม่มีโทสะจิตมีโมหะหรือว่าจิตไม่มีโมหะอันนี้ต้องพวนต้นกันอยู่เสมอ จึงก็ทั้งร่อยเข้ามากว่าจะถึงโพชฌชงย้อนกลับถอยหลังเข้าไปว่าสิ่งทั้งหลายทั้งหมดนี้องค์สมเด็จพระเินสีสอนเราเพื่ออะไรสอนให้เราทราบสอนให้เราเข้าใจว่าการมีเบญญขันแบบนี้มันเป็นปัจจัยของความทุกข์ในตอนท้ายท่านยิ่งกล่าวว่าเราไม่ควรยึดถือร่างกายของเรา ร่างกายของบุคคลอื่นและว,วัตถุทุกอย่างทุกสิ่งทุกอย่างในโลกปล่อยอารมณ์เสียด้วยวตัดสกายะทิฐิอารมณ์ก็ถึงปณิภานคือความเป็นอรหรัน <c oughs> นิสติตัวนี้ต้องนึกย้อนถอยลงไปเสมอว่าสิ่งทั้งหลายเหล่านี้มันเป็นความจริงตามนั้นนี่เราต้องใช้ปัญญาเป็นเครื่องพิจารณาด้วย ไม่ใช่ว่าเอาสาติเข้าไปนึกนึกแลกว้วก็นึกเ,ยเฉยๆตามแบบฉบับที่เขาเขียนมานใช้ไม่ได้กำลังใจต้องเห็นไปด้วยสติที่จะทรงขึ้นมาได้หรือไม่ได้เอาใจเป็นตัวนึกเมื่อนึกขึ้นมาได้แล้วก็ใช้ปัญญาพิจารณาไปตามนั้น นี่เป็นอันวา่าสตินิ่นึกไว้ตั้งแต่อนาปานุสติกรรมถานเข้ามาจนตั้งถึงโพชฌงเจิตให้ท่านหลายพยา,ายามใคร่ควรพิจารณาทดทวนอยู่เสมอเป็นปกติแล้วจิตของท่านจะคลายจากำนาจของกิเลสทีละน้อยดนน้อยตามความตั้งใจหรือว่าตามความมุ่งหมายขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า นึกอะไรไม่นึกก็ช่างเถอะนึกไว้เสมอว่าร่างกายนี้มันไม่ใช่เราไม่ใช่ของเราเราไม่มีในร่างกายร่างกายไม่มีในเราร่างกายเต็มไปได้วยความสุขกรกสมม,มุมร่างกายเต็มไปได้วยปัจจัยของความทุกข์อารมณ์คือเวทนาที่เข้ามาสวยกับใจก็เป็นเครื่องทําใจให้ไม่สบายอยู่ตลอดเวลา เราไม่มีความปรารถนาที่มีร่างกายต่อไปสำหรับเรา <c oughs> นี่สำหรับเรื่องสติคิดอย่างนี้พยายามคิดไปด้วยแล้วก็ใช้ปัญญาด้วยคือว่าไม่ใช่จำอย่างเดียวจำอย่างเดียวใช้ไม่ได้ <c oughs> นี่มาพูดชงข้อดีสองธรรมวิจยะคือความสอดสองธรรม ตัวนี้เป็นตัวบอกถึงปัญญาโดยชัดว่าใครควรสอดส่องรรม,มาตั้งแต่ต้นจงกระทั่งมาถึงโพชชงตัวนี้เมื่อเวลานี้จิตใจของเราเนะี่ยพอใจมีความเข้าใจในธรรมนั้นไหมเห็นด้วยก,กับองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าหรือเปล่านับตั้งแต่ารมณมต้น คือตั้งแต่นาปานุสติกรรมฐานเข้ามาจนกระทั้งกว่าจะถึงโพชฌงเจ็ดตอนนี้กำลังใจของเราซึ้งในธรรมนั้นมาหรือเปล่าเรามีอารมณ์ละอะไรได้บ้างของหยาบที่เราจะพึงละได้คือร่างกายมันเต็มไปด้วยความสุขกปรปใจปัญญาของเรามองเห็นหรือเปล่าหรือว่ายังมีความมัวเมาอยู่ นิองสมเด็จพระบรมครูให้สอดส่องหาความจริงถ้าจะสอดส่องกันโดยย่อๆจริงๆก็หมายความกรรมที่เป็นกุศลก็ดีกรรมที่เป็นอกุศลก็ดีคืออารมณ์คิดที่มาในใจมันมีในใจของเราอยู่เป็นปกติในส่วนใดเป็นส่วนมากคือความรู้สึกที่เป็นอกุศลมากหรือว่าความรู้สึกที่เป็นกุศลมาก นี่เป็นของผิวเผินถ้ายนนึกลมไปทีว่ากําลังใจเขาเราทรงตัวมั่นเป็นสมาธิเกาะอยู่กับอารมณ์ที่เป็นกุศลตลอดเวลาหรือเปล่าเรียกกันว่ากําลังข้นชานโลกีอันนี้มีในใจเขาเราเป็นปกติไหมหรือว่าแต่สูงขึ้นไปว่าเวลานี้จิตใจเขาเราสามารถจะตัดขันห้าใดระออย่าง เรายังมีห่วงร่างกายของเราหรือหรือว่าเรายังห่วงร่างกายของคนอื่นหรือว่ายังห่วงทุกสิ่งทุกอย่างในโลกหรือบางอย่างถ้าขึ้นชื่อว่าความห่วงใยใดๆยังมีอยู่ยังถือว่าใช้ไม่ได้ <c oughs> เรายังไม่เชื่อองค์สมเมด็จพระจอมไตรเดวยอนาจปัญญายจริงต่อเมื่อไรเราพิจารณาว่าขันห้าเป็นสภาวะเต็มด้วยความสกปรก ไม่น่ารักขันห้าเป็นสภาวะเต็มไปด้วยความทุกข์ไม่มีการทรงตัวขันห้าต้องสลายตัวไปในสุดในที่สุดมันไม่ใช่เราไม่ใช่ของเราสภาวะนั้นนี้เมื่อใดเราเกิดขึ้นมาอะไรมีขันห้าเมรเราต้องพบกับความทุกข์เมื่อนั้นแต่ว่าเวลานี้จิตใจของเราวางขันห้าเช่นได้แล้วย่าจะตายเ็เชิญ ถือว่าชาตินี้เป็นชาติสุดท้ายของสำหรับของเราที่ยังมีขันห้าต่อไปกำลังใจของเรามีความมั่นคงอย่างนี้บ้างหรือเปล่าโดยเฉพาะอย่างยิ่งสังโยกสามต้นสก,กายทิติมีความรู้สึกว่าเราจะตายวิจิกิจฉาไม่สงสัยในคำสั่งคำสอนของ,องสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้ามีศีลบริสุทธิ แล้ก็ศีลปตะปรามาตมีศีลบริสุทธิ์รักพันิพพานเม็นอารมณ์เป็นองค์ก็ไม่โสดาบันสามารถท่งได้ในยหรือยังถ้ายังก็เร่งรัดจัดทมขึ้นและยิ่งไปกว่านั้นก็พยายามสังโยกอันดับที่สองก็คือว่ากามฉันทะเราตัดฉันได้ด้วยกำลังของอสุภกรรมฐาน หรือว่าปรโกูระบับทาตุบับนวสีเราสามารถตัดได้แล้วหรือยังเพื่อพยาบาทสามารถจะตัดได้ด้วยอำนาจของปัญญาคือใช้พระมีหารสีเข้าขัดขวางเราตัดได้หรือยังนี่เป็นองค์ของพระอนาคามีสำหรับพระหันจะไม่ต้องว่ามาก พระราหงกกล่าวมาแล้วก็คือตัดขั้นห้าเสียทั้งหมดขั้นห้าของเราขั้นห้าของเขาทุงทรัพย์สมบัติทุกสิ่งทุกอย่างในโลกไม่มีอะไรเป็นเราเป็นของเราหมดไม่มีการยึดถือขันห้าร่างกายของเราข้างกายของคนอื่นนทรัพย์สินต่างๆในโลกลอยหมดถือว่าสภาวะมันเป็นยังไงก็เป็นอย่างงั้น มันจะอยู่ก็อยู่มันจะตายก็ตายช่างมันความห่วงใยใดไม่มีสําหรับเราความพอใจในขันห้าไม่มีสําหรับเราต่อไปนี่เป็นธรรมวิยทยะทําได้หลายดีอยังใช้อจ,จ,จิตใจไข่ครวนใช้ปัญญาไข้ควนไว้เสมอเสมอก็อดีสามวิทยะความเพียรน,นี่อารมณม์เครื่องต่อสู้ การที่เราจะหักห้ามอารมณ์ใจไม่คบกับกิเลสเป็นของยากเพราะอารมณ์จิตมันมีอยู่เสมอมรักใคร่อยู่กับกิเลสมาน,นานนี่เวลาที่เราจะจากกันทั้งๆท,ที่กำลังรักก็ต้องใช้ความเพียรก็มาหักห้ามอารมณ์จิต <c oughs> คือเพียรละความชั่วเพียรประพฤติความดีเป็นอันดับแรกเป็นองค์ของประสูดาบัน ไ่เพียรละกันห้าว่ามันไม่ใช่เราไม่ใช่ของเราเพียรละกันห้าของเราด้วยเพียรละกันห้าของบุคคลอื่นด้วยเพียรละอะไรทุกสิ่งทุกอย่างในโลกเสียด้วยเป็นองค์ขอออรหรันต์นี่เราต้องใช้ความเพียนอยูๆ่ๆใช้เฉยๆไม่เกิดขึ้นนะมันไม่ได้นี่คนที่จะบรรลุมรรคผลได้ต้องทําแบบนี้ ก็อีสี่องสมเด็จปัญญาสีกระตัดว่าปีติคือความอิ่มใจขณะใดที่เราใช้ความเพียงเข้าปราดประหายความชั่วขณะนั้นความชั่วถอยหลังไปจากจิตอารมณ์ที่จะคิดสร้างความชั่วคือทําลายศีลฝ่าฝืนคำสั่งและคำสอนขององสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ด้ยน่าความสงสัยอารมณ์ที่คิดว่าเราจะไม่ตายและอารมณ์ที่ทำลายศีลไม่มีสำหรับเราเวลานี้ทำเบื้องต้นของเรามีพร้อมแล้วคือคือมีความรู้สึกเสมอว่าความตายเป็นของปกติธรรมดาคนเราสว์เกิดมาในโลกมันต้องตายเราไม่หวั่นไหวแต่ความตายถือว่าเป็นเรื่องปกติ ที่ไม่หวั่นไหวอะไรเพราะเรามีทุนพอในเบื้องตน้นก็คือมีความเคารพในคุณพระรัตนตรยัยมีพระพุทธร,รัตนะธรรมรัตนะและสังครัตรนะไม่สงสัยในคำสั่งในคำสอนขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้ามีศีลบริสุทธิ์มีพระนิพพานเป็นอารมณ์ นี่ความดีเบื้องต้นเกิดกับเราแล้วความเลื่อมปีติเกิดขึ้นว่าบายภูมิเราคนแล้วเพราะว่าสภาวะอย่างนี้เป็นสภาวะของพระโสดาบันถ้าดีขึ้นไปนั้นถ้าความเลื่มต่งนี้มันมีความปกติเกิดขึ้นเป็นปกติเราก็จับเอาสก,กายทิฐิขอโทษ จะว่าไปถึงกรรมฐานสี่สิบเสลื่อยเพราะมันชินเอาปฏิกโกเรสัญญาธาตุสี่นวสี9เกาเข้ามาหักล้างความรู้สึกว่าความสวยสดงงามของบุคคลและสัตว์แล้วทำลายความรู้สึกพอใจในระหว่างเพศเห็นว่าสภาวะของร่างกายเป็น,ปนมีสภาพมันก็ซากศพ มีความเบื่อหน่ายมีความนังเกียจในร่างกายของเราและร่างกายของคนอื่นมีพรมีหันสี่หะกลางความโปวดความยำบาดจิตให้อภัยต่อคนที่ทำความผิดจุดเสมอจัดแปลพยาทานอันนี้ทรงตัวขึ้นม,มาได้จิตใจก็มีความเอ,อิบอิ่นใจมีความรื่มใจเป็นตัวปีติในพชง ในที่สุดปีติก็ไปจบลงตอนนี้ละขันห้าละกายเขาเราละกายเขาบาคุณอื่นนั่นละวะัตถุทุกสิ่งทุกอย่างท <c oughs> ี่ทั้งนี้ก็ต้องอาศัยสติธรรมวิทยาวิทยะเป็นเพื่อนประคับประคองช่วยกันจัดทำปีติจิเนเกิดขึ้นมาได้นี่ข้อที่ห้าองค์สมเด็จพระจอมไตรยทรงตรัสว่าปัสสติความสงบ ใจและก็สงบอารมณ์ก็เป็นความจริงแล้วถ้าเราทำได้มาตามลำดับเมื่อเรามีจิตรู้สึกว่าความตายมีแน่สำหรับเราเราไม่หวั่นไหวในความตายมันก็เป็นความสงบเราไม่สงสัยในคำสั่งละคำสอนขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจา้าทรงเชื่อกฎของกรรมอารมมันก็สงบ เรามีศีลบริสุทธิ์มีพระนิพพานเป็นอารมณ์อารมณ์มันก็สงบจิตใจก็สงบอารมณ์มันก็สงบไม่มีความวุ่นวายแต่ก็ยังมีอยู่ยังมีรักมีโลภมีโกรธมีหลงเล็กน้อยก็ตัดมันเส้นด้วยสกาญาติติแล้วก็อสุภกรรมฐานแล้วก็ตัดเส้นด้วยพรหมีหานสีอารมณ์ก็สงบมากขึ้นก็ยังมีอารมณ์สั้นอยู่ ตอนนี้ก็เชื่อองค์สมเด็จพระบรมครูตัดเส้หมดเลยคือตัดราวกายเราและกายขขงบุคคลอื่นไม่ยินดีในกายของเราไม่ยินดีในกายของเขาคนอื่นไม่ยินดีในทุกสิ่งทุกอย่างในโลกตามแนวมหาพฏิปทานนูตรสตอนนี้จิตสงบจริงๆร,รู้สึกว่าทุกสิ่งทุกอย่างที่มันเกิดในโลกเป็นของธรรมดาทั้งหมด ถ้าปฏิบัติได้อย่างนี้อารมณ์ก็สงบตามที่องค์สมเด็จพระบรมสุคตตัดว่าเป็นปัจัิธิความจริงพูดไปพูดมาก็ยันของเดิมมันก็ของเก่ามาข้อดีหกพรองค์ว่าสมาธิคือความตั้งใจมัน่นคือการทรงกำลังใจว่าเราจะทำลายสังโยคทั้งสิบรายการให้พินาศไป จะไม่ยอมให้กําลังใจของเราเป็นท่าสของกินเลตันหาปาทานและกุศลนกรรมตั้งใจแล้วก็คลําดูว่าสังโยกตัวที่หนึ่งได้แก่อะไรคือสกายทิฐิแต่กายติติตัวหลงว่าร่างกายเป็นเราเป็นของเราเรามีในร่างกายร่างกายมีในเราจะไม่มีในกําลังใจของเรา เราจะมีความมั่นใจไว้เสมอตั้งไว้เสมอว่าอารมณ์อย่างนี้จะไม่มีในความรู้สึกจิตใจของเราจะยอมรับนับถือตามความเป็นจริงสิ่งใดที่มันเปิดมีความเกิดขึ้นในเบื้องต้นมีความเสื่อมไปในทรรมกลางมีการสลายตัวไปในที่สุดเราจะทรงอารมณ์นี้ไว้ไม่ยอมให้ใครตัวอันนี้เรียกว่าสมาธิ แล้วก็เราคิดไว้เสมอว่าทรงกําลังใจว่าเราจะไม่ติดร่างกายของเราไม่ห่วงใยร่างกายของคนอื่นไม่ติดในทรัพย์สินในดๆทั้งหมดในโลกทรงอารมณ์ความรู้สึกอย่างนี้ให้มันอยู่มีพระนิพพานเป็นอารมณ์อย่างนี้เรียกว่าสมาธิทั้งสูงคือตัวบรรลุโคชงก็ต้องว่ากันอย่างนี้แหละข้อที่เจ็ดอุบเบกขาความวางเฉย อย่างนี้เขาเรียกสังคารูปเปกขาญาณไม่ใช่ว่ามันนั่งวางเฉยเขาด่าก็ไม่เป็นไรโกรธเหมือนกันแต่ขี้เกียจด่าตอบเขาว่าก็ไม่เป็นไรโกรธเหมือนกันแต่ที่เกียจว่าตอบแต่จิตใจยังวงา่างงานยังถือว่าถ้าโอกาสมีเมื่อไรเราจะตอบแทนเมื่อน,นั้นอย่างนี้เขาเรียกขันติอดไอข้ขันติอดัดไม่ใช่ขันติอดยังไม่ใช่อเบกขา มุ่เมฆขายจริงๆก็เฉยมันทุกอย่างเอาเวอารมณ์ใดที่มันมีความสุขเกิดขึ้นเป็นอารมณ์ของโลกก็วางเฉยถือว่านี่มันไม่ใช่ตัวจริงมันไม่ใช่ตัวแท้ไม่มีอะไรแน่ไม่มีอะไรนอนอารมณ์ใดที่มันเป็นความทุกข์เกิดขึ้นก็ถือว่าเป็นเรื่องธรรมดาไม่มีความหวั่นไหว โดยเฉพาะอย่างยิ่งท่านมุ่งเอาสังขารุปเปขายานคือวางเฉยในขันห้าเสียหมดเพราะปรากฏว่าทุกสิ่งทุกอย่างที่มันมีขึ้นนั้นมันเป็นของธรรมดาที่เราไม่สามารถจะหลีกเลี่ยงมันได้อะไรละ่ะความแก่ก็มาเกิดขึ้นแล้วรู้ว่าชาติพิทุกขาความเกิดเป็นทุกข เชราวิดุข้าวความแก่เป็นทุกข์เมื่อนำวิดุขังความตายเป็นทุกข์มันทุกข์เพราะอะไรทุกข์เพราะใจเรายึดแต่ว่าถ้าใจเราไม่ยึดยอมรับทั้งถือตามความเป็นจริงไปความจริงของมันอย่างนี้นั่นก็คือความรู้สึกที่มันเป็นทุกข์ก็เพราะว่าเรายึดถือมัน แล้วก็วางมันซะเลยขันห้าเกิดแก่เจ็บตายตายช่างมันเลิกขันขงเราร่างกายขงเราร่างกายขขงบงคนอื่นไม่สนใจอะไรทั้งหมดนิเวขาวางเฉยมันจะป่วยไข้ไม่สบายก็เฉยพนที่สุดถ้ามันจะพังก็เฉยคือไม่ต้องการมันอีก เนื้อเฉยโดยไม่ต้องการอีกอารมณ์ไม่ต้องการอย่างเดียวอยากใจพ้นขันห้านี้ไปขึ้นชื่อว่าสภาวะทั้งหลายที่เป็นมนุษย์คนดีเทวดาคนดีพรมคนดีไม่ต้องการมีสําหรับเราอรบ,บรนดาท่านเบโยคาวาจรทั้งหลายสําหรับการแนะนําในโพชฌงเจ็ดในมหาปฏิปทานนัสงสสำหรับวันนี้ก็ขอยุติไว้แต่เพียงเท่านี้ ต่อที่นี้ไปก็ขอทุกท่านสร้างกำลังใจส่งกำลังใจให้เป็นปกติพิจารณาทำตายพชดโจรทั้งเจ็รใจการแต่ความจริงไม่ควรจะทำเฉพาะวันนี้วันเดียวพวดงจท่านเจ็รายการนี้ทรงอยู่กับนกํกำลังใจของท่านบนนุญใดท่านบู้นั้นก็ชีว้ว่าเป็นผู้เข้าถึงบรรลุมรรคผลได้โดยง่าย